GTA Morgan City APK 12 UI หน้าล็อกอิน ซ่อมรถแม้จะพังยับเยิน เมื่อซ่อมแล้วก็กลับมาเหมือนใหม่ และที่ดีที่สุดที่รอมานานกันอย่างช้านาน รถน้ำมันสามารถต่อพ่วงได้แล้ว ความคมชัดของภาพ ไมค์สีส้ม และปุ่มบังคับที่มีขนาดพอดีมือง่ายๆ หรือหน้าต่าง UI ที่ดีกว่าเก่า ดีกว่าเก่า และที่พลาดไม่ได้ มีเงาของตัวละครด้วยนะจ๊ะ แป้นพิมพ์ที่มีขนาดพอดีมือ และพิมพ์ง่ายคล่องตัว และสามารถก๊อปปี้วางตัวหนังสือภาษาอังกฤษและตัวเลขได้ สามารถใช้นิ้วมือกดไปที่หน้าจอได้หลายนิ้วมากยิ่งขึ้น เวลาที่ตำรวจหันมองจอข้างหลังได้ง่ายๆ ดีใช่ไหมล่ะ และปุ่มจะไม่ทับอีกต่อไป ตกน้ำก็ขึ้นฝั่งได้แล้ว สิ่งต่างๆอีกมากมาย รอติดตาม ภายในอาทิตย์หน้าแน่นอน GTA Morgan City เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ